โอเคครับเรามาดูวิธีการเชื่อมต่อ DJI Mic 3 นะครับกับอุปกรณ์ต่างๆอย่าง Pocket 3 Action 4 หรือ Action 5 กันนะครับผม อย่างแรกเลยเราก็ต้องเปิดตัวของอุปกรณ์ขึ้นมาก่อนตัว Mic 3 นะครับเวลากดเปิดเนี่ยให้กดตัวปุ่มสีส้มตรงนี้นะครับค้างไว้ ไฟสถานะจะขึ้นตรงนี้นะครับตอนเราเชื่อมต่อเรากดค้างไปได้เลยเดี๋ยวเขาจะทำการหาสัญญาณของเขาเอง ทีนี้เราปัดตรงนี้ลงมานะครับไปที่ setting แล้วเลือกที่ wireless mic แล้วเราก็เลือกช่องที่เราต้องการนะครับอย่างผมจะต่อช่อง2ผมก็เลือก TX2 เสร็จแล้วนะครับกดรูปโซ่ตรงนี้ค้างไว้ ไฟจะกระพริบสลับสีเขียวน้ำเงินนะครับตัวเขากำลังจะหาสัญญาณ อันนี้ก็รอสักครู่หนึ่ง โอเค เมื่อขึ้นสถานะไฟสีน้ำเงินเมื่อสักครู่ผมปิดตัดเสียงรบกวนก่อนเมื่อขึ้นแบบนี้อันนี้ก็คือขึ้นค้างคือเชื่อมต่อแล้วนะครับเห็นไหมครับ ตอนนี้ขึ้นแล้ว แถบเก็บเสียงก็ขึ้นแล้วเรียบร้อยส่วนการใช้งานตัวนี้นะครับมีอยู่แค่2ปุ่มใช้งานง่ายๆสีส้มกดค้างคือเปิดปิดกด2ครั้ง เปิดตัดเสียงรบกวนและกดอีก2ครั้ง ปิดตัดเสียงรบกวนรูปโซ่ตรงนี้กดเพื่อสั่งบันทึกได้ นะครับผมเห็นไหมครับกำลังบันทึก กดอีก1ครั้งเพื่อหยุดกดค้างเพื่อหาสัญญาณ นะครับหรือถ้าเราเชื่อมต่อตัว Pocket 3 แล้วเราอยากกลับไปเชื่อมต่อกับตัว Receive ตัวนี้ นะครับของตัว Mic 3 เราก็ไม่ต้องกดลิงก์สัญญาณนะครับเราเพียงแค่กดรูปโซ่ตรงนี้2ครั้งเพื่อสลับให้เขาไปเป็นสัญญาณ Wireless สีเขียว เมื่อเขาเจอตัวสัญญาณของตัว Receive เก่าเขาก็จะจับคู่กันเองครับผม และใน Action 4 Action 5 นะครับก็ทำแบบเดียวกันก็คือปัดลงครับเข้า Setting เลื่อนหา Wireless Mic นะครับ Wireless Mic แต่ Action 4 เชื่อมได้ตัวเดียวก็แตะมา แล้วก็กดรูปโซ่นะครับค้างไว้ ไฟกระพริบสลับเขียวน้ำเงินแล้วก็รอทำการจับคู่ เรียบร้อยครับการตั้งค่าก็จะมีเท่านี้นะครับผม Action 5 Pro ก็ปัดลงครับเข้า Setting Wireless Mic เลือกช่องที่ต้องการนะครับ Action 5 Pro เชื่อมได้2ตัว กดลูกโซ่ รอ เร็วช้าอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับสถานที่ด้วยนะครับผมอยู่ในห้างสัญญาณรบกวนมันอาจจะเยอะหน่อยมันเดี๋ยวเร็วเดี๋ยวช้านะครับไม่เท่ากันสักรอบ แต่ก็ประมาณนี้ครับผม ส่วนการเชื่อมต่อ DJI Mic 3 กับ Osmo 360 ก็เหมือนกันครับไปที่การตั้งค่าไมค์เลือกช่องสัญญาณที่ต้องการ เสร็จแล้วกดลิงก์สัญญาณค้างไว้ ไฟจะสลับสีเขียวน้ำเงินแบบนี้ เพียงแต่ว่าสำหรับ Osmo 360 องศานะครับ การตั้งค่านั้นจะมีเยอะกว่านะครับในตัวของ Osmo Pocket และ Osmo Action เช่น Adaptive Gain Control ตรงนี้ของ 360 จะมีให้เปิดใช้งานได้นะครับ เหมือนกับตัวรับสัญญาณเลย หรือว่าง่ายๆ ตัวรับสัญญาณมีการตั้งค่าอะไรแบบไหนนะครับ ตัว Osmo 360 ก็จะมีการตั้งค่าแบบนั้นเช่นกันนะครับ ผมจะมีครบทุกฟังก์ชันเลย แม้แต่การปรับตั้งค่าในส่วนของนี่โทนนะครับ มี voice tone เหมือนกันนะครับ กับการตั้งค่าผ่านตัวรับสัญญาณ